ค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Nieabtrinn อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เนียบด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเนียบจะพาทุกคนไปตะลุย Instagrammable Spot ของลอนดอน คาเฟ่ไหนฮิต คาเฟ่ไหนดัง spot ไหนน่าถ่ายรูป spot ไหนต้องไปนะคะ ไปตะลุยตามล่ากัน วันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามาในธีมสีชมพู เพราะว่าวันนี้คาเฟ่ที่เราจะไป คือคาเฟ่สีชมพูที่มีดอกไม้มากมาย เยอะมาก วันนี้นะคะเนี่ยมาเยี่ยมฝั่งเวสต์ลอนดอนซึ่งก็คือฝั่งแฮร์รอด กลอสเตอร์โรดแล้วก็เชลซีนะคะพิคาดิลีแล้วก็ออกฟอร์ดเซอร์คัสด้วย นี่นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าร้าน Ivy Chelsea นะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ต้องยอมรับเลยว่า Instagrammable มาก ๆ ปกติแล้วนะคะ บริเวณหน้าร้านจะมีการตกแต่งดอกไม้ที่สวยงาม ให้เข้ากับแต่ละ season แต่ว่าช่วงนี้ที่เนี่ยมาโชคร้ายมาก ไม่มีการตกแต่งอะไรเลย แต่ว่าไม่เป็นไรเนี่ยก็มาที่นี่หลายรอบ แล้วก็เคยมาถ่ายรูปเอาไว้หลายครั้งแล้วที่แน่ๆคืออาหารอร่อยบรรยากาศดีข้างในเป็นบรรยากาศ garden น่ารัก แล้วก็น่านั่งมากๆ ชิลแล้วก็ cozy มากๆเลยค่ะ เรามากันถึงตอนประมาณ 10โมงครึ่งนะคะ เลยเป็นเมนู breakfast เช้าวันนี้ ซึ่งเราไม่เคยกิน breakfast ที่นี่มาก่อนเลย เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าอร่อยหรือเปล่า ที่สั่งมานะคะเป็น mixed berry smoothie นะคะ ชิมซิ สู้เลเล่ได้ไหม <laughs> ของเนียบนะคะเป็น omelette fold นะคะ ของเนยเป็น egg Benedict นะคะ ส่วนของพี่หลุยคือ scramble egg บนขนมปัง
คือข้าวไข่ข้นนั่นเองผัดกุ้งอะเนี่ย
ค่ะทุกคนห้องน้ำของที่นี่ น่ารักมากทุกคนดูสิ อาหารร้านนี้อาจจะไม่ใช่ที่สุดของอาหารที่อร่อยนะคะ แต่ก็เป็นจุดเช็คอินที่ควรค่าแก่การมาเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีความเป็น British มาก ๆ เลย และหลังจากนี้นะคะ ประมาณสิ้นเดือนกรกฎานะคะ เขาจะมีร้านที่เรียกว่า Ivy Chelsea Asia นะคะ จะขายอาหารเอเชีย ใครที่มีโอกาสนะคะ ก็ลองมาเช็คอินกันได้ที่ Ivy Chelsea Garden นะคะ รวมถึง Ivy Chelsea Asia ด้วยนะคะทุกคน จากที่เมื่อกี้นะคะ ผิดหวังกับหน้าร้าน Ivy ที่คิดว่าจะมี decoration สวยงามเวอร์วัง เรากำลังเดินทางมาร้านที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ จะมาเป็นจุดถ่ายรูปของเนียบในวันนี้ คือต้องบอกว่าเคยมาทานร้านนี้หลายรอบแล้ว แล้วก็ไปหลายสาขามาก อันนี้นะคะเป็นสาขาที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคือร้านอะไรที่พอเช่นค่ะทุกคนจะบอกว่าร้านนี้นะคะ สีสันเข้ากับ outfit วันนี้ของเนียบมากๆเลยทีเดียวเชียว ชมพูหวานแหววเลยนี่ น่ารักมากเลยน้องหมา เห็นได้เลยนะคะว่าบ้านเมืองแถวเชลซีนะคะ หน้าตาจะไม่เหมือนกับบ้านในแถวโคเวนการ์เด้นหรือว่ามาริโบนนะคะ แถวนี้เนี่ยจะดูมีความเป็นแบบผู้ดีอังกฤษ British British มากกว่านะคะ ตึกราบ้านช่องเขาก็จะหน้าตาแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามโซนที่อยู่อาศัยด้วยนะคะเรากำลังเดินไปอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นแหล่งเช็คอินที่ควรจะต้องมามากๆเลยนะ ร้านต่อไปก็เป็นร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเราจะไปแอบถ่ายรูปหน้าร้านกัน เพราะว่าดอกไม้เขาสวยมาก คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วร้านที่เนี่ยถ่ายรูปหน้าร้านอากาศเกิดหรือ security เขาไม่ได้ว่านะ เหมือนเขาตั้งใจทำมาให้ถ่ายเขาก็ยินดีให้ถ่ายอะไรแบบนี้ ค่ะอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ตอนนี้ตกแต่งด้วยดอกไม้สีสันน่ารักมากพอดีว่ามันเข้ากับชุดเนี้ยบก็เลยแวะมาถ่ายรูปกันซะหน่อยนะคะ นะคะเนบก็มาอยู่ที่หน้าร้านเฟดเมซองนะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้แต่ก่อนเป็นร้านยอดฮิตโคตรๆคือคนจะเต็มหน้าร้านแล้วก็มาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้นะคะ หลังโควิดไปร้านก็ดูเงียบๆลงนะคะ คนไม่ค่อยมาแล้ว แต่จะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่วิวถ่ายรูปน่ารักมาก เขาจัดร้านได้น่ารักดีนะคะ แต่ว่ากาแฟและขนมคือแบบ มองบนแป๊บกาแฟกับขนมอาจจะไม่ได้แบบที่สุดของที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวิวถ่ายรูปก็คือควรค่าแก่การมาทำคอนเทนต์อย่างนี้
So the plans, singing off key, we don't know how to dance. Bodies off beat as we water the plants.
ค่ะสรุปว่าเรามาสั่งลาเต้นะคะ แล้วก็พิทาชิโอครอบปากแก้วแบบนี้นะคะ
I could get used to this. We'll do it again when the morning comes. Swimming in the moonlight.
ทางเดินจะไปขึ้นรถไฟนะคะ ก็เห็นกับวิวนี้ถึงขั้นต้องบอกเลยว่าเนยไปทำคอนเทนต์แทนหน่อย เพราะว่ามันเข้ากับชุดเนยมากเลย นี่ค่ะวิวบ้านแถวแถวกลอสเตอร์โรดแถวแถวเชลซีนะคะ มันจะเป็นสีขาวๆดำๆแบบนี้นะคะทุกคน ระหว่างทางเดินก็สามารถแวะถ่ายรูปกันได้ ใช่ ถ้าใส่ชุดแบบนี้คือต้องไป Notting Hill หรือไม่ก็คาเฟ่สีชมพูอะไรประมาณอย่างนี้นะทุกคน
Holding on to you.
เดี๋ยวเราจะไปที่แท่นตรงนั้นกันนะคะ เพื่อไปทำคอนเทนต์แบบไม่เสียตังค์กันนะคะทุกคนเดินหาทำเลนะคะ ในการทำคอนเทนต์กลางออกซฟอร์ดนะคะ เนี่ยว่าอันนั้นแหละดี สรุปมันคือออกซฟอร์ดหรือรีเจน รีเจนสตรีทนี่ไงเธอมั่ว ทุกคนสรุปว่าเราอยู่กันที่รีเจนสตรีทนะคะ
Summer loving Give me.
ค่ะเนี่ยพาทุกคนมาเที่ยวที่ Sketch ค่ะ Sketch นะคะถือว่าเป็นร้านอาหารนะคะ คาเฟ่ บาร์ afternoon tea ที่ครบครันมาก ๆ เลยนะคะ มีหลากหลายห้องมาก ๆ เลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูดีไซน์ข้างใน เขามีดีไซน์ที่แตกต่างกัน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มาก ที่สำคัญนะคะ ห้องน้ำที่นี่สวยมาก และเนี่ยมั่นใจว่าหลายคนน่ะเคยเห็นแล้ว IG เยอะมาก ๆ แต่จะไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนไปเที่ยวกันใน Sketch นะคะ สามารถเลือกชมได้เลยว่าอยากจะมาจองห้อง Green Room ห้อง Afternoon Tea สีชมพูนะคะ หรือว่าจะเป็นบาร์เขามี fine dining ด้วยนะอยู่ข้างบน แล้วก็มีบาร์ลับด้วย 2 ที่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ แนะนำว่าให้ booking ก่อนมานะจ๊ะ เพราะว่าคิวยาวมากไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูความสวยงามของ Sketch กันเลย แล้วก็มุมถ่ายรูปต่างๆ ที่เนี่ยคิดว่าควรมาและเป็น Instagrammable spot มากๆ คือถ้าไม่มา Sketch เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงลอนดอนนะ และตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ คือห้องน้ำน่ารักไหม นี่ค่ะ ห้องน้ำจริงๆคู่กันเลย พวกเราสั่งน้ำผลไม้แล้วก็กาแฟนะคะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้นะคะ
Floating on a wave and my head keeps spinning, keeping me awake. Baby, time hardly moves over you.
ไปทำคอนเทนต์เก๋ๆที่ Sketch มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเนี่ยพาทุกคนเดินมาที่ Maddox Street อยู่ห่างกันแค่ 1 บล็อกถนนเท่านั้นก็คือประมาณ 2 นาทีถึงอะไรเงี้ย Maddox Gallery แห่งนี้นะคะ เขาเป็น gallery art ซึ่งจะบอกว่าสิ่งที่จะพาทุกคนมาถ่ายรูปอ่ะ มันอยู่ข้างนอกแกลเลอรี่ เราไม่ต้องเสียตังค่าเข้านะคะ เป็นจุดถ่ายรูปที่ดีมากๆอีกจุดหนึ่งเลย คือตรงตึกเนี้ยเขาจะชอบมี decoration เก๋ๆหน้าตึกนะคะ ใน 1 ปีเนี่ยมีหลากหลายเทศกาลเลยเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะคะ ว่าเนี่ยเคยมาถ่ายตรงเทศกาลไหนบ้าง บางทีเนี่ยไม่มีเทศกาลเขาก็จะแต่งเป็นรูปต้นไม้ดอกไม้อะไรตาม season ของเขาไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ที่ Maddox Gallery นะคะ ไม่เสียตังค์ฟรีด้วยจ้า มีรถบังอยู่ข้างหน้าตอนนี้เดี๋ยวจะมาลองหามุมถ่ายรูป ดูอะว่าจะทำตรงไหนได้บ้างคอนเทนต์ของเรา จุดนี้เป็นการท้าทายนะคะว่าเราจะถ่ายรูปสิ่งนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดู challenge ของวันนี้ว่าพี่หลุยจะทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่า มันมีสิ่งกีดขวางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องช้อนกล้องขึ้นไป เดี๋ยวมาดูเทคนิคจากพี่หลุยนะคะ ได้รับการ train มาเป็นอย่างดีแล้วอย่างอันดับแรกนะคะ คือต้องนั่งที่พื้น ถ้านอนได้ยิ่งดีนะ แต่อันนี้นั่งก่อนก็พอ
นี่นะคะ หน้าที่ของชายไทยทุกคนนะคะ นอกจากว่าจะไปรอดอนะคะ เกณฑ์อาหารนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องมาถ่ายรูปให้กับสาวๆนะคะ
ตอนนี้นะคะทำคอนเทนต์แถวแถว Oxford Street Regent Street ครบแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ร้านโคย่านะคะ ต้องบอกว่าร้านโคย่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะที่เนี่ยแบบชอบไปทานทาโก้แล้วก็ค็อกเทลมาก แต่ว่าช่วงเนี้ยเนี่ยสังเกตมาว่าเขาว่าตกแต่งหน้าร้านได้น่ารักมาก มีต้นไม้มีดอกไม้สีสันสวยงาม แล้วก็เข้ากับชุดวันนี้ของเนี้ยมาก เนี้ยก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะเดินไปที่โคย่าไปทำคอนเทนต์หน้าร้าน แล้วถ้าเขามีที่ว่างเราก็จะเข้าไปนั่งกินค็อกเทลแล้วก็กินทาโก้ด้วย เพราะว่าอร่อยมากชอบมากเลยค่ะทุกคนโคย่านะคะที่เนี่ยบอกไว้นะคะ ตอนนี้เขาจัดเป็นซุ้มดอกไม้อยู่หน้าร้านนะคะ น่ารักมากๆเลย แต่ว่าถ้าใครจะมานะคะ จะต้องเช็คก่อนว่าซุ้มนี้ยังอยู่ไหมหรือว่าเขาเปลี่ยนเป็นดอกไม้ประเภทไหนนะคะ ทุกคน พี่หลุยพามาร้านอาหารที่มีดอกไม้ครั้งแรกในชีวิต
อันนี้ดีครับอันนี้มันจะแบบไม่สาวมาก
ไม่สาวเกินไป
แล้วบรรยากาศดีโปร่งๆ
ดู cozy เหมือนนั่งอยู่สวนหลังบ้านอย่างนี้
สบายตา ก็
เออ นางโอเค
นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน
เออ
เอ้ยเลมอน
อ๋อ
ค่ะเราสั่ง Fish and Chip มาทานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งกัน แล้วอันนี้ก็คือ Super Food Salad นะคะ เออ ล้างมือก่อนกินข้าวนะคะ ใช้สเปรย์อะไรน่ารักจังไหน
แอลกอฮอล์รุ่นนี้ดีมากใช้แล้วมือไม่แตกไม่แห้ง
เพราะ
ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
CEO ว่าไง ทุบเลย
เราเล่นเราเล่น
ทุบเลย ทุบ
I can feel you losing hope. You've been hanging on a rope.
นี่
Something tells me.
เอาแค่เนี้ย นะคะแล้วก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ St. Pancras Train Station นะคะ อันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะ ที่เนบคิดว่าเราสามารถมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย เพราะว่าสวยมากที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะมันคือวิว outdoor ค่ะทุกคน มันคือวิวของสถานีรถไฟที่นี่ที่มันดูยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆๆๆๆข้างในสถานีก็คือสวยเหมือนกันนะ ข้างนอกก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามุมไหนที่ควรจะมาเช็คอินนะคะ ถ้าเกิดว่ามาที่ St. Pancras นะคะทุกคน เซนต์แพนคราสนะคะ เป็นสถานีรถไฟสำหรับยูโรสตาร์นะคะ สามารถนั่งรถไฟที่นี่นะคะ เป็นที่เดียวที่จะตรงไปที่ฝรั่งเศส เบลเยียม อัมสเตอร์ดัมนะคะ ก็ต้องมาขึ้นรถไฟที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวก็ไม่เคยมาถ่ายรูปที่นี่เหมือนกัน เคยมาแต่นั่งรถไฟไป